ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เพื่อไทยรบภูมิใจไทยรอวันแตกหักจริงหรือไม่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์การบ้านการเมืองนะครับหรือมีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาก็ลองฟังดูนะครับคนนี้วิเคราะห์แบบนี้คนนี้วิเคราะห์แบบนี้ชอบการวิเคราะห์แบบไหนก็ฟังคนนั้นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเสถียรภาพของรัฐบาลภายใต้การนำอิงแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีน่าจับตาเป็นอย่างยิ่งขณะนี้ได้เกิดปัญหากระทบกระทั่ง นะครับกับสะสมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆระหว่างพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองพรรคเกิดขึ้นมาแล้วอย่างน้อยนะครับ6เคสและเชื่อว่าจะมีการเกิดขึ้นอีกหากวันหนึ่งเกิดหมดความอดทนนะครับระหว่างการเกิดขึ้นก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้สถานการณ์เสถียรภาพของรัฐบาลภายใต้การนำของอิงแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีน่าจับตาเป็นอย่างยิ่งเพราะขณะนี้ได้เกิดปัญหากระทบกระทั่งนับกันสะสมขึ้นเรื่อยๆระหว่างพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีฐานสสเป็นอันดับ2 6 ปมขัดแย้งสะสมพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยความระหองระแหงระหว่างสองพรรคหลักดังกล่าวที่สะสมมาตั้งแต่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินและมีท่าทีว่าจะรุนแรงขึ้นไล่เลียงดูเริ่มจากปัญหา 1. กัญชาเสรีซึ่งเป็นเรือธงของพรรคภูมิใจไทยที่ต้องการปลูกขายเสรีขณะที่พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยและอยากดึงกลับไปเป็นยาเสพติดให้ใช้ได้เฉพาะนะครับเพื่อการแพทย์เท่านั้น 2. พรบประชามติจุดยืนพรรคภูมิใจไทยโหวตเอาเสียงข้างมาก2ชั้นเพื่อทำประชามติต้องมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์และเสียงเห็นชอบต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ซึ่งยากต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะที่พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยต้องการลดเกณฑ์เสียงข้างมากของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เหลือเพียงแค่ 20-30% อันจะทำให้เกินแก้ไขรัฐธรรมนูญง่ายขึ้น 3. ปมปัญหาการครอบครองที่ดินเขากระโดงของบ้านใหญ่ในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งถูกมองว่าเป็นเกมต่อรองของเพื่อไทยและภูมิใจไทย 4. Entertainment Complex ที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลได้เพราะทางภูมิใจไทยอยากดึงไปลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยแต่ตามแผนรัฐบาลเพื่อไทยไม่มีบุรีรัมย์ 5 นะครับ ปมนะครับพรบกลาโหมสสพรรคเพื่อไทยมีแนวคิดนะครับปฏิรูปทหารผ่านการแก้พรบกลาโหมเพื่อป้องกันการปฏิวัติรัฐประหารขณะที่ภูมิใจไทยคัดค้านไม่เอาด้วยและ 6 ปมนะครับพรกภาษีที่ในการลาประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 257 มีการเสนอพระราชบัญญัติพระราชกำหนดหรือพรก2ฉบับเข้าสู่ที่ประชุมครม.คือ 1 พรกภาษีนับส่วนเพิ่มของกระทรวงการคลังและพรกแก้ไขพรบการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายของนะครับกรมส่งเสริมการลงทุน ทั้งสองฉบับเป็นพรบเกี่ยวกับการปฏิรูปภาษีนิติบุคคลในไทยโดยต้องเก็บภาษี 15% จากนิติบุคคลต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในไทยและส่งเสริมภาษีบางส่วนที่จัดเก็บได้ให้กองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศซึ่งอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับซึ่งปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในระหว่างการเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD เบื้องหลังรัฐมนตรีชิ่ง2พรกภาษีแต่ปรากฏว่ามีรัฐมนตรีหลายคนไม่เข้าร่วมประชุมนะเพื่อเลี่ยงพรก2ฉบับดังกล่าวมีรัฐมนตรีสีน้ำเงินลาประชุมรวมถึงอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลาประชุมช่วงเช้าว่ากันว่าเนื่องจากเกรงว่าพรกดังกล่าวซึ่งเป็นกฎหมายการเงินอาจจะสุ่มเสี่ยงการตีความเปิดช่องให้นักร้องหยิบไปเล่นงานได้ก่อนที่นายอนุทินจะถูกตามให้เข้ามาร่วมประชุมทั้งนี้หลังจากการออกพรกกำหนดในรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 172 ดังกล่าวต้องเป็นกรณีเมื่อครม.เห็นว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่ออันอาจจะหลีกเลี่ยงได้นะครับและในกรณีเพื่อประโยชน์ในอันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ทักษิณยั่วนะครับพรรคร่วมหนีพรก อันเป็นมานะครับ อันเป็นที่มานะครับสร้างความไม่พอใจกับนายใหญ่ทักษิณชินวัตรถึงการซัดพรรคร่วมรัฐบาลนะครับทำตัวเป็นอีแอบในวงสัมมนาของพรรคเพื่อไทยที่หัวหินเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 2 วันก่อนจะมีการออกกฎหมายพรกเข้าครม.ปรากฏว่ามีพรรคร่วมบางพรรครบป่วยอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องสุพรรณนี่หว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องด้วยกันสินะวันหลังไม่อยากอยู่ก็บอกหมายชัดเจนทักษิณระบุพร้อมระบุว่าผมเป็นคนขี้เกียจพวกอีแอบไม่ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันแถลงนโยบายคุณยกมือเห็นด้วยพอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลบออกไม่ได้นับตรงไปตรงมานั่นคือสัญญาณจากทักษิณชินวัตรผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย รอวันแตกหักนะครับสัญญาณดังกล่าวถูกเพ่งไปยังภูมิใจไทยเพราะวันนั้นนะครับมีรัฐมนตรีลาครม.ถึง7คนและมีคนของพรรคภูมิใจไทยลาถึง3คนประกอบด้วย 1. นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย 3. นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติมี1นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน 2 นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์โควต้าของพรรคเพื่อไทย 1. นายมานิตนะครับเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีการต่างประเทศ 2. นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วย เกษตรและสหกรณ์ปัญหาความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างน้อย 6 เคสและเชื่อว่าในอนาคตจะมีปัญหานะครับที่จะไม่ลงรอยเกิดขึ้นอีกแน่หากวันหนึ่งนะครับ หากสักวันหนึ่งเกิดหมดความอดทนระหว่างกันขึ้นมาก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นได้ ทักษิณไม่มีอะไรต้องเคลียร์อนุทินนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ถึงกรณีปรากฏการตีกอล์ฟร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายนับสารัตน์นะครับรัตนวดีประธานกรรมการบริหารของรัฐเอนจิเนียร์ดีปรอบเบนเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ว่าสนุกดีแต่ตนไม่ค่อยได้ตีก็ไปตีบ้างโดนบ้างไม่โดนบ้าง ถามนะครับเป็นการสยบคำว่าอีแอบหรือไม่ตอบจริงจริงๆนายสารัตน์เป็นคนเชิญไปไม่มีการเมืองแต่นายอนุทินเป็นเพื่อนนายสารัตน์มา 20 ปีจึงชวน นายอนุทินในฐานะเพื่อนนายอนุทินจึงไปปรากฏว่าไม่มีการเมืองแต่ประเด็นการเมืองเยอะ เพราะเมื่อมีการส่งรูปออกไปก็มีการสื่อนำไปตีประเด็นทางการเมืองซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไร ถามนายสารัตน์เป็นคนกลางสมชื่อเลยหรือไม่ตอบไม่รู้เขาซ้ายหรือขวาหรือไม่ถามเคลียร์ใจกับอนุทินอย่างไรตอบว่าไม่มีอะไรต้องเคลียร์กติกานิดเดียวกติกาง่ายนิดเดียวคนเราเมื่ออยู่ร่วมกันนะครับก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันจบ ถามในเมื่อเวลาที่ผ่านมามีการตีความว่าระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยอาจจะมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันหลายเรื่องตอบเท่าที่ดูไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นเรื่องธรรมดาลิ้นกับฟันบางครั้งก็กัดโดนกันบ้างเป็นธรรมดาส่วนที่ร้องเพลงคนไม่สำคัญนั้นเป็นเพลงเก่าของตนร้องมานานแล้วนึกเพลงใหม่ไม่ออกมีแต่เพลงเก่าๆคนโบราณถามเคลียร์กันแล้วหลังจากนี้รัฐบาลไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่หรือไม่ตอบไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนายอนุทินกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีทำงานด้วยกันได้ก่อนหน้านั้นนายทักษิณนายอนุทินนายสารัตน์ได้ร่วมตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟ จังหวัดปทุมธานีหลังจากเกิดกระแสข่าวพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยระหองระแหงกันในการร่วมรัฐบาลแต่นายทักษิณไปสัมภาษณ์ของพรรคไปสัมมนาของพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาและโจมตีพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่เข้าร่วมประชุมครม.ในการออกพรก.ภาษีว่าเป็นพวกอีแอบรวมถึงต่อมาพรรคเพื่อไทยออกแคมเปญ180 วันรอให้ รอได้เพื่อรัฐธรรมนูญประชาชน อย่าเชื่ออีแอบล็อกสองชั้น รัฐบาลต้องลงเรือลำเดียวกัน หลังจากที่พรรคภูมิใจไทยโหวตสวนในพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติโดยยืนหลักการเสียงข้างมาก 2 ชั้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ และมีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์และก็มีตั้งข้อสังเกตก็ทุกคนนะครับลองดูนะครับว่าสถานการณ์การเมืองเป็นไงประชาชนช่วยกันติดตามอะไรที่เกิดประโยชน์กับประชาชนสนับสนุนครับ อะไรที่นะครับมีข้อพิรุธมีข้อสังเกต มีอะไรที่นโยบายเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องและตัวเอง ประชาชนต้องวิพากษ์วิจารณ์ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ